สวัสดีครับจาก GPU Channel นะครับวันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอที่ลูกค้ามาส่งซ่อมกับทางร้านนะครับ เป็นการ์ดจอที่ลูกค้าบอกว่าเพิ่งซื้อมาจากเมืองนอกนะครับ จากที่เขาเล่ามานะครับผม จากที่เราเช็คคร่าวๆนะครับ ก็คือการ์ดจอตัวนี้ค่อนข้างที่จะเสียหายเยอะนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาชี้บ่งกันนะครับ ว่ามันมีตัวไหนที่มันมีปัญหาบ้างนะครับ ซึ่งจากที่เราวัดนะครับก็คือไฟชุดจุดแปดเนี่ยไฟของ 1.8 โวลต์เนี่ยก็คือช็อตนะครับลงกาวนะครับ ไฟของชุดแรมก็ช็อตลงกาวนะครับผมแล้วก็จะมีชุดนี้ก็คือค่อนข้างที่จะหนักหน่อยครับนะถ้าดูจากตัวของขดลวดนะครับหม้อแปลง เหมือนตัวหม้อแปลงนะครับ เหมือนสีมันจะเปลี่ยนๆครับเหมือนน่าจะเหมือนว่าเกิดจากความร้อนจัดเห็นไหมครับมันจะเหมือนคล้ายๆเหมือนเจ็ดสีอะไรเหมือนรุ้งอะครับลองดูดีๆฮะเห็นไหมครับถ้าเป็นขดลวดอันนี้ไม่เป็นใช่ไหมครับแต่ถ้าดูอีกอันหนึ่งทั้งสองตัวนี้เป็นไฟของไฟไปเลี้ยงแรมเหมือนกันนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันเหมือนประมาณว่าร้อนจัดนะครับร้อนจัดจนมันเปลี่ยนสีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูจากตัวอื่นเนี่ยมันจะไม่มีเปลี่ยนสีนะครับก็คือมันไม่ได้ร้อนมากนะครับแต่ตัวเนี้ยมันร้อนค่อนข้างเกินไปครับมันก็เลยเป็นเหมือนเนี้ยเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเหมือนเจ็ดสีเหมือนรุ้งอะไรครับแต่ถ้าดูเงี้ยมันเหมือนรอยไหม้นะครับมันเหมือนประมาณว่าร้อนจัดอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ที่มันพีคๆเลยก็น่าจะเป็นตัวของชุดแรมนะครับผมก็คือตัวแรมที่บอกว่าเราว่าช็อตเนี่ยเราวัดช็อตนะครับเรามาเลยมาดูที่แรมนะครับว่ามีเม็ดไหนที่มันจะเสียหายซึ่งดูเม็ดนี้นะครับมันเหมือนว่าตะกั่วมันปิ้นเลยมาแล้วครับนะครับเห็นไหมให้มีรอยตะกั่วปิ้นเดี๋ยวเราจะไปใช้กล้องส่องขยายดูนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นงานน่าจะทำมาแล้วนะครับหรือว่ายังไงไม่รู้หรือว่าช็อตจนร้อนแล้วตะกั่วปิ้นออกมานี่ก็ไม่ทราบนะครับแต่ถ้าดูจากร่องรอยเนี่ยมันเป็นงานที่เหมือนผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับแล้วก็วางตัวชิปแรมคืนหรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือว่าตะกั่วเนี่ยส่วนมากตะกั่วถ้าเกิดว่ามันร้อนปิ้นได้ขนาดนี้ถ้ามันร้อนเกินไปนะถือว่าร้อนมากๆนะครับคือช็อตหนักนั่นเองนะครับแต่ถ้าดูจากเนื้องานเนี่ยมันไม่น่าจะเขาเรียกว่าไม่น่าจะช็อตหนักนะครับที่รู้ๆเนี่ยคือเหมือนตะกั่วเนี่ยน่าจะปิ้นเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันเสียแค่ตัวชุดแรมเนี่ยเราก็ยังพอไปต่อได้นะผมไม่รู้ว่าชิปจอเนี่ยมันจะไปด้วยหรือเปล่าครับถ้าจะให้โชว์เนี่ยต้องลองยกอะไรนี้ออกเดี๋ยวผมจะมาทำการใช้มิเตอร์วัดกันให้ดูนะครับว่าชุดไหนที่มันเขาเรียกว่ามันกราวบ้างคือกาวนี่คือประมาณเหมือนช็อตนะครับผมซึ่งถ้าเป็นชุดของแรมเนี่ยโดยปกติแล้วเวลาเราวัดค่าโอห์มใช่ไหมครับมันจะอยู่ประมาณ30ขึ้นนะครับส่วนตัวนี้ก็ประมาณคือเรียกว่า500ขึ้นแล้วกันนะครับคือจะไม่ติดศูนย์นะครับวันนี้ที่เราวัดเนี่ยติดศูนย์เลยครับถ้าเทียบกับโครงนะครับอันนี้ก็เทียบกับโครงก็เทียบติดศูนย์เลยเดี๋ยวผมจะมาใช้มิเตอร์วัดกันให้ดูอันนี้ก็จะเป็น RTX 3070 นะครับ MSI โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะเทียบโครงมิเตอร์กันนะครับเพื่อว่าเช็คว่ามิเตอร์เนี่ยขาโครงมันถึงหรือเปล่านะครับผมมาเทียบกันโอเคนะครับมิเตอร์ถึงนะครับชุดที่เราบอกนะครับที่ผมบอกไปก็คือชุดนี้นะครับโดยปกติเนี่ยชุดนี้ต้องไม่กาวนะครับเห็นไหมครับศูนย์เลยเหมือนเราจิ้มกับโครงแบบนี้เลยใช่ไหมครับเห็นไหมครับมันจิ้มโครงเลยเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็ชุดแรมที่มันมีปัญหา นะครับกราวหมดเลยกาวนี่เหมือนประมาณช็อตนะครับ เรามาชุดนี้ นี่ก็จะเป็นชุด5โวลต์นะครับอันนี้ปกติ ปกติแต่ชุดเนี้ยไฟชุดเนี้ยออกนะครับแต่ชุดนี้ไม่ออกนะครับผมได้ทำการวัดละส่วนตัวนี้ก็โอห์มค่อนข้างที่จะต่ำมากโอเคแต่ตักก็ไม่ถึงกับช็อตนะครับตัวที่หนักๆเลยก็คือตัวเนี้ยคือช็อต เห็นไหมครับ ก็พวกนี้ที่มันหนักเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวนี้ไม่ช็อตตัวนี้ไม่ตะกั่วปิ้นนะครับก็อาจจะไปต่อนะไปต่อได้อยู่นะ อันนี้กาวเลยเห็นไหมครับผมไม่รู้ว่าตัวชิปของเขาเนี่ยมันเสียหายด้วยหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ยเราต้องทำเขาเรียกว่าเราต้องเคลียร์ชิปแรมออกให้หมดเลยนะครับเอายกออกก่อนนะแล้วเพื่อมาทำการวัดนะครับเพราะว่าดูซิว่ามันจะหายกาวแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่มันมีติดปัญหาคือตัวชิปเนี่ยผมไม่รู้มันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะมาส่องกล้องขยายให้ดูกันดูซิว่ามันเขาเรียกว่ามันน่าทำต่อหรือเปล่าเพื่อเราจะได้วิเคราะห์ว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรประมาณนี้ครับแต่ผมเนี่ยห่อไปแล้วล่ะครับผมแต่เราจะมาถ่ายให้ลูกค้าดูนะครับผมอันนี้มันน่าจะเป็นงานที่เหมือนทำมาแล้วนะครับผมก็เลยเขาเรียกว่า ไม่ได้อยากแก้งานต่อหรอกครับมันค่อนข้างจะเราไม่รู้เขาทำอะไรไปบ้างนะครับผมโอเคถ้าเป็นงานใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับเดี๋ยวเราจะมาส่องกันให้ดูก่อนว่างานเขาเป็นแบบไหนนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาใช้กล้องขยายนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ก็คือก็มีรอยตะกั่วปิ้นเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้รอยตะกั่วปิ้นเลยเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอาจจะเกิดจากการวางก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีคราบฟักนะครับไม่น่าจะเกิดจากความ ไม่น่าจะเกิดจากช็อตนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดมันช็อตมากๆนะครับมันร้อนมากๆเนี่ยตะกั่วก็ละลายได้นะครับ แต่ถ้าดูจากเนื้องานเนี่ยมันไม่น่าจะละลายนะตะกั่วไม่น่าจะละลายเองน่าจะเกิดจากการที่เราทำเนี่ยแหละครับผมเพราะว่าถ้าเราดูจากงานนะครับมันจะมีคราบฟักอยู่เห็นไหมครับคราบฟักนี่ก็จะเป็นพวกเขาเรียกว่าเป็นตัวช่วยละลายตะกั่วนะครับเห็นไหมครับดูรอบๆแล้วเขาก็มีรอยทำมาครับเห็นไหมครับอันนี้ก็จะมีเหมือนตะกั่วปิ้นๆหน่อยพวกเนี้ย นะครับ ก็โดยรวมแล้วมันก็มีรอยตะกั่วมาเยอะเห็นไหมครับอันนี้ก็รอยตะกั่ว อันนี้รอยคราบฟักนะครับเห็นไหมครับเนี่ย พวกนี้คราบฟักหมดเลยนะครับเนี่ยรอบๆเห็นไหมครับถ้าดูรอบๆชิปแรมของรอบๆการ์ดจอนะครับมันมีคราบฟักเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งถ้ามันมีคราบฟักแบบนี้อันนี้ก็ เขาเรียกว่าตัว C โยกออกมานะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นของเดิมๆเลยเนี่ยมันจะตรงแบบนี้นะครับแต่ตัวเนี้ยมันโยกน่าจะเกิดว่าตอนกำลังทำอยู่แล้วมันร้อนนะครับมันก็เลยเขาเรียกว่ามันก็เลยไหลหรือว่าเหลื่อมอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ ซึ่งโดยงานรวมๆแล้วเนี่ยก็คืองานนะตัวนี้ก็น่าจะทำยากอยู่นะครับถ้าทำเนี่ยต้องเคลียร์ชิปแรมก่อนนะก็คือเคลียร์ช็อตก่อน ต้องยกชิปจอออกให้หมดนะต้องยกชิปแรมออกให้หมดนะเคลียร์ช็อตก่อนนะครับช็อตนี่ก็คือชุดนี้นะครับเนี่ยชุดเนี้ย เราที่เราบอกว่ามันเปลี่ยนสีนะครับตัวเนี้ยแหละเราต้องทำให้ชุดเนี้ยมันหายลงกาวก่อนนะครับให้ค่าโอห์มมันกลับมาก่อนแล้วก็ต้องทำให้ไฟออกนะครับซึ่งแบบเนี้ยเราต้องเคลียร์ตัวชิปแรมออกให้หมดนะครับ เนี่ยเอาออกให้หมดเลย แล้วดูซิว่ามันจะไปเนี่ยมันมีร่องรอยทำมาเยอะอยู่นะครับเนี่ย ก็คือเหมือนว่าผมประเมินแล้วนะครับ ถ้าเกิดทำเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มเรื่องอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าช็อตเนี่ยแล้วชิปแรมมันเสียหมดนะครับ 8 เม็ดมันก็เยอะอยู่นะครับเนี่ย มันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าชิปจอของเขาเนี่ยยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า เราก็ยังไม่รู้นะครับจนกว่าเราต้องยกออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทำการ์ดจอตัวเนี้ยการ์ดจอตัวเนี้ยครับให้ไฟทุกวงจรออกก่อนนะครับแล้วค่อยวางชิปจอชิปแรมนะครับ ซึ่งดูจากค่าต้นทุนอะไหล่เนี่ยมันค่อนข้างสูงไปมากไปกว่าการ์ดจอนะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าชิปจอไปด้วยหรือเปล่า งานตัวนี้นะครับผมก็เลยบอกลูกค้าไปว่าเราน่าจะเบรกกันแค่นี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำต่อเนี่ยกลัวประเมินไปเนี่ยมันจะไม่คุ้มค่าอะไหล่นะครับผมแล้วไหนจะเราต้องมาเคลียร์เรื่องที่พวกไฟไม่ออกอีกนะครับคือพวกการ์ดจอที่มันช็อตอยู่เนี่ย แล้วก็ต้องทำให้ไฟมันติดนะครับ ผมไม่รู้ว่าเราเคลียร์ออกแล้วเนี่ยทำไฟติดแล้วเนี่ยแล้วชิปที่มันมีอยู่เนี่ยไอชิปถ้าเกิดชิปจอตัวนี้เสียนะครับ เราก็ไม่มีของอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น RX 3 3070 นะครับผม โอเคนะครับ งานตัวนี้ผมก็ บอกลูกค้าว่าเบรกไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่าดูแล้ว เราอาจจะซ่อมไม่ค่อยคุ้มทุนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเสียหายดูแล้วน่าจะค่อนข้างเยอะ แต่จะเสียเยอะไม่เยอะนะครับ อันนี้เรายังไม่รู้นะครับ เพราะว่าอันนี้ต้องประเมินก่อน ถ้าอยากให้รู้เนี่ย มันต้องเขาเรียกว่ามันต้องเสียเวลายกอะไรออกให้หมดแล้วทำไฟให้ติดนะครับ ซึ่งพอประเมินแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราทำไฟติดแล้วเนี่ยไฟในบอร์ดติดออกปกติหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นชิปจอชิปแรมอยู่นะครับ ว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าก็ต้องมา reball ใส่ ซึ่งถ้ามันไม่ติดเนี่ยก็คือมันจะเสียเวลาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ แล้วเกิดว่าอะไหล่มันเสียอีกนี่ก็หนักเลยนะครับผมถ้าเกิดไอตัวแรมไม่ค่อยเท่าไหร่นะไอที่กังวลเนี่ยก็คือตัวชิปจอเนี่ยที่ราคามันค่อนข้างสูงนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่น่าจะไปต่อแล้วครับ ก็ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ